เกิดอะไรขึ้นข่าวด่วนค่ะทุกคนแฟนคลับช็อกไร้รายชื่อน้องต้นข้าวสุปรียาในการโหวตคมชัดลึกอวอร์ด 2026 ทั้งที่เธอนั้นนะคะยืนหนึ่งทุกโพลค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับทางแอดมินช่องตลาดข่าวอีกเช่นเคยวันนี้นะคะมีประเด็นร้อนที่ทำให้หลายๆคนนั้นถึงกับตกใจแล้วก็ตั้งคำถามไปตามๆกันค่ะโดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับของทางน้องต้นข้าวสุปรียาถึงกับต้องขยี้ตาแรงๆและเกิดการตั้งคำถามขึ้นมามากมายแบบรัวๆเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในชั่วโมงนี้นะคะถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งหญิงที่มาแรงที่สุดกระแสปังที่สุด และครองใจมหาชนเป็นอันดับต้นๆจะขาดชื่อของน้องต้นข้าวสุปรียาไปไม่ได้เลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะขยับไปทางไหนหรือมีการโหวตในแพลตฟอร์มไหนน้องต้นข้าวคือตัวเต็งอันดับหนึ่งมาตลอดโดยเฉพาะโพลล่าสุดค่ะของไทยรัฐอวอร์ดที่เธอนั้นครองแชมป์ยอดนิยมแบบขาดลอย แต่ล่าสุดค่ะมีการประกาศการเสนอรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลใหญ่อีกรางวัลหนึ่งนั่นก็คือรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 22 KCL Award 2026 ค่ะ กลับกลายมีเรื่องที่ทำให้แฟนคลับนะคะบางส่วนช็อกค่ะในการเสนอรายชื่อเบื้องต้นที่ให้เลือกโหวตนะคะรายชื่อของศิลปินที่ท่านชื่นชอบแต่กลับไร้เงาชื่อของทางน้องต้นข้าวสุปรียาวันนี้เราจะมาเจาะลึกให้ฟังกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วโอกาสที่น้องจะได้กลับเข้าสู่สังเวียนนี้มันจะมีโอกาสไหมไปติดตามกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดถือเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศที่อยู่คู่กับวงการบันเทิงไทยมาอย่างช้านาน โดยในปีหน้านะคะปี 2026 ปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 22 แล้วค่ะซึ่งความยิ่งใหญ่ในปีนี้จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 27 พฤษภาคม 2569 ณ True Icon Hall ไอคอนสยามค่ะบอกเลยว่าเป็นงานระดับประเทศเลยจริงๆรางวัลเขามี 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ 21 สาขาอันนี้คือแบบว่าเป็นสายฝีมือเน้นๆ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะเป็นของหัวใจหลักของแฟนคลับนั่นก็คือประเภทยอดนิยมหรือ Popular Vote ค่ะทั้งหมดมี 9 สาขาซึ่งรางวัลนี้แหละค่ะทุกคนก็เป็นพลังมวลชนที่ทำให้คนตัดสินว่าใครคือที่สุดของปีนี้และในสาขานี้นั่นเอง ประเด็นนะคะทุกคนมันเริ่มมาจากตรงนี้ค่ะทางคมชัดลึกอวอร์ดได้มีการเปิดให้เสนอรายชื่อ Popular Vote ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาไปจนถึง 15 มกราคม 2569 ซึ่งพอแฟนๆ กดเข้าไปในลิงก์เพื่อที่จะเสนอชื่อน้องต้นข้าวสุปรียา ปรากฏว่าในรายการเลือกนั้นมีศิลปินนับ10ท่าน แต่กลับไม่มีชื่อของน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ แต่มีชื่อของศิลปินหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว โอ้โห ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรายชื่อของทางสายแดนตัวแม่ คุณกระแตอาสยาม จ๊ะดงพนี แล้วก็สายเสียงสวรรค์อย่างเช่นต่ายอรไทย จินตลาภูลลาภ ก้านตองทุ่งเงิน และก็ฝ่ายชายก็มีทั้งก้องห้วยไร่ เบิ้ลปทุมราช ไผ่พงศธร มนแคนแก่นคูน ไรอันกาดบัณฑิต รวมไปถึงรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างเช่นมีนตาอินทิรา ลำไยไหทองคำ และใหม่พัชรีค่ะ คำถามคือแล้วน้องต้นข้าวหายไปไหน ทั้งที่ปีที่ผ่านมานะคะ ผลงานของน้องนั้นเป็นที่ประจักษ์ยอดวิวหลักล้านกระแสไวรัลใน TikTok ในแอปฟ้าแอปดำ Facebook IG ถล่มทลาย จนทำให้คนขนานนามว่าเธอนั้นเป็นธิดาลูกทุ่งยุคใหม่ไปแล้ว แต่ทำไมในหน้าเว็บถึงไม่มีรายชื่อให้ติ๊ก ทุกคนไม่มีรายชื่อให้เลือกรายชื่อน้องต้นข้าวเนาะ คือนะคะทุกคนเรื่องนี้ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดการตั้งคำถามแล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ หลายๆคนหวั่นว่าน้องจะเสียสิทธิ์ในการเข้าชิงรายการนี้หรือเปล่า หรือเกณฑ์คัดเลือกจะ มีการคัดเลือกแบบไหนยังไง แต่อย่าเพิ่งตกใจกันค่ะทุกคนจากที่ทีมงานเราได้ไปส่องมานะคะ ตอนนี้คือ แฟนคลับของทางน้องต้นข้าวไม่ยอมแพ้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ของเพจคมชัดลึก ตอนนี้ก็มีการไปเสนอรายชื่อน้องต้นข้าวสุปรียาเยอะมากๆเลยทีเดียว และการวิเคราะห์ส่วนตัวของทางแอดมินเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นไปได้ไหมที่รายชื่อของน้องน่ะ ไม่มีให้เลือกในลิงก์แต่อาจจะเป็นให้เลือกในที่อื่น หรือมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าสามารถกดเข้าไปพิมพ์รายชื่อของน้องต้นข้าวได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีการเลือกตามที่คมชัดลึกเสนอมา เพราะว่า ในปีที่แล้วน้องต้นข้าวยังไม่มีกระแส น้องต้นข้าวยังไม่มีชื่อเสียง อาจจะไม่มีชื่อเข้าไปในระบบของคมชัดลึกก็เป็นได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ FC ทำได้คือช่วยกันรวมพลังเข้าไปพิมพ์ชื่อน้องต้นข้าวสุปรียาภายในลิงก์นั้น และใต้คอมเมนต์ของคมชัดลึก เพื่อที่จะให้คมชัดลึกได้มีการนำข้อมูลของน้องไปไตร่ตรองแล้วก็ไปกรอง เพื่อที่จะมีการเสนอขึ้นมานั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งสรุปแล้วนะคะ รายชื่ออย่างเป็นทางการตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกมาแบบ 100% ว่าใครจะได้มีการเข้ารอบ final หรือเปล่า แต่รายชื่อที่เราเห็นกันนี่คือเป็นช่วงของการเสนอรายชื่อเท่านั้นนะคะ ดังนั้นน้องต้นข้าวยังมีสิทธิ์แน่นอนค่ะ ถ้าพวกเราช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจพิมพ์เสนอรายชื่อเธอเข้าไปเยอะๆ งานนี้ต้องรอการออกมาชี้แจงด้วยนะคะ ว่าจะมีการออกมาประกาศปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเป็นทางการหรือเปล่าจากคมชัดลึก อีกหนึ่งอย่างนะคะคุณผู้ชมคือสามารถจะมีการเพิ่มรายชื่อน้องเข้าไปในการเลือกหรือเปล่านะคะ จะมีการปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าอย่างไร เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยเหลืออีกประมาณ 1 เดือนนะคะคุณผู้ชม คือที่แน่ๆคือกระแสของน้องต้นข้าวในตอนนี้เนี่ยคือของจริงมากๆ ไม่ต้องสงสัยอะไรเลย เพราะว่าน้องเนี่ยขึ้นแท่นการรับรางวัลเวที การชิงรางวัลเวทีระดับเกียรติยศระดับประเทศเนี่ยมา 2-3 รางวัลแล้วในระยะเวลาไม่ถึงปีค่ะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มันแปลกไหมหรือยังไงอะไร อาจจะเป็นเหมือนที่แอดมินสันนิษฐานก็ได้นะคะ สามารถไปพิมพ์ชื่อน้องต้นข้าวสุปรียาลงไปได้เลย ถึงแม้จะไม่มีรายชื่อน้อง เพราะว่าในระบบของคมชัดลึกปีที่แล้ว น้องไม่ได้มีการ ลงเข้าแข่งขัน เพราะว่าน้องยังไม่มีกระแสนะคะ ในปีที่แล้วน้องเพิ่งมามีกระแสในปีนี้นะคะ ทุกคนยังไงก็ค่อยๆติดตามผลงานกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรยังไงตามมาหรือเปล่าในเรื่องการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทางพ่อแม่แม่ FC เนี่ยหวังมากๆว่าจะให้น้องเข้าไปชิงรางวัลเกียรติยศระดับประเทศนี้อีกหนึ่งรางวัล รองมาจากรางวัลไทยรัฐอวอร์ดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ยังไงทางแอดมินผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เยอะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าด้วยน้ำเสียงการแสดงของน้องการพูดการจาของน้องโอ้ยมันตกไปจริงๆค่ะ ตกแอดมินไปด้วย พูดกี่ครั้งก็ต้องบอกว่าโดนน้องต้นข้าวตกเลยจริงๆค่ะ อันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับประเด็นนี้ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้สาวน้อยร้อยล้านการเข้าถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าน้องต้นข้าวตอนนี้ฟีเวอร์สุดๆ